สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคิดดีสังคมดีทางสถานีโทรทัศน์ TNN สอง ท่านผู้ชมครับวันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วครับสำหรับ การมานำเสนอเรื่องของ คำตอบเรื่องของความเหลื่อมล้ำก็เป็นหัวข้อใหญ่ของหลักสูตรปปลรุ่น ยี่สิบสาม ในเรื่องของความเหลื่อมล้ำเมื่อพูดถึงความเหลื่อมล้ำแน่นอนว่ามีหลายมิติครบถ้วนเลยนะครับทั้งมิติทางเศรษฐกิจสังคมการเมือง ทางด้านวัฒนธรรมต่างๆก็เป็นผลทำให้ ถ้ามีความเหลื่อมล้ำเยอะก็เป็นผลทำให้สังคมไทยเนี่ยก็คงจะเหนื่อยก็คงจะลำบากวันนี้ก็เป็นภารกิจของบ้านราชดำเนินนะครับซึ่งบ้านราชดำเนินก็จะศึกษาในเรื่องของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมไทยวันนี้แขกรับเชิญซึ่งได้เข้าไปทำการศึกษา และหาคำตอบนะครับท่านแรกได้แก่ ท่านดอกเตอร์ไพศาล อิทธิธรรม ซึ่งท่านดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัท ที ที ไอ นะครับอีกท่านคือ คุณกฤช เอื้อวงศ์ซึ่งปัจจุบันท่านดำรงดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตนะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ดีครับ
ครับผมพูดถึงความเหลื่อมล้ำผมแน่นอนว่า เป็นความแตกต่าง ซึ่งความแตกต่างนี้ถ้ามีความแตกต่างช่องว่างเยอะก็สร้างปัญหา ให้กับสังคมไทยเยอะแน่นอนมุมมองก่อนที่จะมาจับประเด็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำโดยเฉพาะเรื่องของบัตรสวัสดิการเนี่ยมีประเด็นอะไรน่าสนใจครับถึงมาจับเรื่องนี้
ครับ ครับ ปัญหาความเหลื่อมล้ำเนี่ยนะครับเป็นปัญหาที่
ครับ
อยู่กับประเทศเรามานานมาก
ครับ
นะครับ
ไม่ใช่เพิ่งเกิดใช่ไหม
ไม่ใช่เพิ่งเกิดนะครับ เป็นปัญหาโบราณแล้วครับ
<laughs> ปัญหาโบราณเลย
นะครับ ครับผมครับนะฮะ
ครับ
หลักๆเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับส่วนที่เป็นภาพของเศรษฐกิจ
ครับครับ ครับ
นะครับ ของสังคม
ครับ
แล้วก็การเมือง
การเมือง
นะครับ ตัวเศรษฐกิจเองเนี่ย ปัญหาที่ผ่านมาจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
คือเรื่องของการที่มีนายทุนผูกขาด
อืม
นะฮะ เพราะว่า สังเกตว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนรวยจะรวยมากขึ้น
อืมอืม
คนจนเนี่ย
จน
มันเริ่มจะจนมากขึ้นเหมือนกัน
ครับอืมอืม
นะครับ ในภาพของพีระมิดเนี่ย
ครับ
ข้างบนสุดเนี่ย ก็คือกลุ่มคนที่รวยนะครับ
มีส่วนน้อย
ส่วนน้อยมากนะครับ ซี เอส Global เนี่ย เขาเคย ทำการศึกษาเมื่อปีสิบแปด
ครับ อืม
นะครับ บอกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ ประชาชนคนไทยเนี่ย ถือ asset หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของประเทศ
อืม ครับ
นะครับแสดงให้เห็นความต่างความเหลื่อมล้ำของ
ครับ
wealth
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพเศรษฐกิจเนี่ยชัดเจน
อืมอืม
นะครับส่วนทางสังคมเนี่ย
ครับ
ก็เห็นมาตั้งแต่อดีตครับเพราะเรามีการแบ่งชนชั้นมาตลอด
ครับครับ
นะครับถึงจะไม่รุนแรงเหมือนอินเดียก็ตาม
ครับอืมโอ้แต่อินเดียเป็นสี่วรรณะเลย
นะฮะ ผม อินเดียเป็นสี่วรรณะนะครับทุกทุกวันนี้ก็ยังมีการแบ่งมีเส้นบางๆอยู่ที่มองเห็นนะครับของเราเนี่ย
<laughs> สี่ห้าวรรณะ ครับครับ
พอมีการแบ่ง กันทางด้านสังคมเนี่ยก็เลยทำให้มีปัญหาการโอกาสในการเข้าถึงทรัพยากรหลายๆอย่าง
ครับ อืมอืม
ของคนที่มีฐานะต่างๆกัน
เรียกว่าความเหลื่อมล้ำเนี่ยเป็นอุปสรรคของโอกาสใช่ไหมครับ
ครับ โอกาสเป็นเรื่องของโอกาสแล้วครับ
<laughs>
นะครับก็ถัดไปเป็นเรื่องของการเมือง
ครับ
การเมืองจากอดีตมาถึงปัจจุบันเนี่ยเน้นเรื่องการรวมศูนย์อำนาจมาตลอด
ครับ ครับอืมอืม
นะครับ การกระจายอำนาจเนี่ย เรียนว่า มีการพูดกันและเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยน้อยมากและก็ตามมา
มี เรียกว่าพัฒนาการช้า
ช้าครับนะครับทุกวันนี้ก็ยังยังมีการรวมศูนย์อำนาจอยู่
อืมครับ ครับครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรียนว่าไอ้ปัญหาเหล่านี้
ครับ
ก็เป็นปัญหาที่ทำให้มีความเหลื่อมล้ำ
ครับ
ของสังคมประเทศไทย
ครับ
นะครับ
ครับ
ครับ
แล้วทำไมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจึงมาเป็นประเด็นที่ต้องว่ามันน่าจะเอ่อเป็นคำตอบอะไรเกี่ยวข้องความเหลื่อมล้ำครับ
มันมันเป็นโครงการหนึ่งนะครับในมันเป็นนโยบายหนึ่งในของรัฐบาล
ครับ
เขาหวังว่า โครงการเหล่านี้นะครับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือโครงการอื่นเนี่ย
ครับ
มันจะไปช่วยลดปัญหาความเหลื่อมล้ำ
อืมอืม
โดยเฉพาะในมิติทางเศรษฐกิจอย่างที่ท่านดรไพศาลพูดเมื่อสักครู่นะครับ
ครับครับ
ความเหลื่อมล้ำมีหลายมิติ
อืมอืม
ในกลุ่มเนี่ยเน้นการศึกษาในมิติเศรษฐกิจแล้วก็หยิบเอาโครงการเพราะถือว่าเป็นโครงการหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นโครงการเรือธงของทางรัฐบาลนะครับจริงๆมีหลายโครงการไม่ว่าจะเป็นชิมช็อปใช้ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆซึ่งมีการกระจายกระจายรายได้ให้กับให้กับชาวบ้านหรือผู้ที่มี
อืม อืม อืมอืม
ฐานะยากจนนะครับมีโครงการประเภทนี้เราก็อยากจะศึกษาว่าไอ้โครงการที่เป็นโครงการเรือธงรัฐบาลเนี่ย
ครับ อืมอืม
โดยเฉพาะโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมันตอบโจทย์ตรงนี้ได้จริงหรือเปล่า
ครับ
มันลดปัญหาความเหลื่อมล้ำได้จริงไหมใช่ไหมครับแล้วก็มันมีปัญหาอุปสรรคมีข้อจำกัดอะไรไหมกับโครงการเหล่านี้นะครับแล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยหลังจากที่รัฐบาลได้นำไปใช้ตั้งแต่ปี
ครับ อืมอืม
หกสิบ เป็นต้นมาเนี่ยพอรัฐบาลนำโครงการนี้ไปใช้เนี่ยมันมีผลกระทบอะไรเกิดขึ้นบ้างทั้งในแง่ของมหภาคในแง่ของจุลภาคในแง่ของวิถีชีวิตของชาวบ้านที่เปลี่ยนไปหรือเปล่า
อืมอืม ครับ ครับ ครับ
อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยแล้วก็สุดท้ายเราก็หวังว่านะครับจากผลการศึกษาเนี่ยเราจะมีข้อค้นพบอะไรบางอย่างซึ่งถือว่าเป็นข้อเสนอแนะ
ครับ
นะครับให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้กับภาครัฐหรือแม้กระทั่งไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชุดไหนก็ตามถ้าคิดอยากจะเอาโครงการเหล่านี้ไปปรับปรุงเนี่ยควรจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ
อืมอืมอืม ครับ พอพูดถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยแน่นอนว่าประชากรทั้งประเทศเนี่ย มันมีเส้นไหนแบ่งครับว่ากลุ่มระดับไหนที่มีโอกาสใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
คือคือเขามีเขามีเกณฑ์ในการที่จะให้ลงทะเบียนในการเข้ามาเป็นเป็นสมาชิก
อ๋อ รายได้เป็นตัวกำหนดด้วยไหมครับ
ใช่มีมีรายได้มีมีมีหลายตัวครับ
ครับ
มีทั้งรายได้ครัวเรือนมีทั้งเรื่องของการถือครองสินทรัพย์เรื่องของที่ดิน
ครับ อ๋อสินทรัพย์ที่ดินเกี่ยวข้องหมดเลย
เรื่องอะไรต่างๆนะ มีเกี่ยวข้องเขามีตัวชี้วัดต่างๆซึ่งอันเนี้ยผลการศึกษาก็พบว่าในตัวดัชนีชี้วัดในเรื่องของการแบ่งคนที่จะเข้ามาใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยบางตัวก็เป็นปัญหาผมยกตัวอย่างที่เราไปค้นพบก็คือว่าเขาบอกว่าคนอายุ
อืม อืม ครับ
สิบแปด ปีขึ้นไปเนี่ยมีสิทธิ์ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับตอนนี้มันมีคน
อืมๆ
สิบแปด ปีที่อยู่ในครัวเรือนที่ยังไม่ได้แยกออกไปเช่นเป็นนักเรียนเป็นนักศึกษา
อือ ๆ
ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นยังไม่ยังไม่ได้แยกออกไปกลับได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับซึ่งตัวนี้ก็เกิดคำถามว่าเอาในเมื่อคนยังไม่ได้แยกครัวเรือนออกไปเนี่ยทำไมเขาถึงได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพราะรายได้เขาไม่ถึงเขาไม่มีรายได้พูดง่ายๆเพราะเขายังไม่ได้ทำงาน
อืม อืม ครับ อือๆ
อันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ทำให้เราเราก็ค้นพบว่าเรื่องของหลักเกณฑ์ในการให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมันมันมันก็มีปัญหาในบางตัว
อืม ครับ ครับ อันนี้คือเงื่อนไขของหลักเกณฑ์ที่จะให้
นะครับ
แล้วในการที่เข้าไปพูดคุยกับกลุ่มต่างๆ
ใช่
ที่ได้บัตรสวัสดิการเนี่ย ทางกลุ่มมีเข้าไปสนทนาอะไรบ้างไหมครับ
มีครับในในวิธีการศึกษาของของทางผมเนี่ยนะครับในทางกลุ่มราชดำเนินเนี่ยเราเข้าไปศึกษาเก็บข้อมูลหลายอย่าง
อืม
ตั้งแต่เราไปศึกษาถึงตัวเอกสารต่างๆนะครับแนวนโยบายของรัฐเนี่ยเกี่ยวกับโครงการเรื่องนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับเราเข้าไปทำโฟกัสกลุ่มนะครับกับส่วนงานที่เกี่ยวข้อง
อืม ครับ
กับชาวบ้านด้วยเราเข้าไปสัมภาษณ์ชาวบ้านไปสัมภาษณ์ร้านค้าชุมชน
ครับ อืม
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเนี่ยนะครับและที่สำคัญคือเราไปถามคนที่ออกนโยบายเรื่องนี้เลยนะครับ
อืม
เราได้ไปถามท่าน อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านอุตตมะสาวนายนนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสามมกราคมใช่ไหมครับพี่
อือ ๆๆ ครับ ๆ
เราเข้าไปถามท่านเนี่ยถามท่านว่าท่านมีแนวคิดยังไงถึงเกิดถึงถึงได้เริ่มโครงการเนี่ยนะครับแล้วท่านเห็นปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างโดยเฉพาะยิ่งเราเข้าไปถามเพราะว่ามันมีอย่างตัวเลขที่ทางท่านท่านดอกเตอร์ได้พูดถึงว่า มันมีตัวเลขที่ทางคุณบรรยงพงษ์พาณิชย์เนี่ยเขาเคยพูดว่าประเทศไทยเนี่ยเขาอ้างจากสถิติของ ซี เอส Global Wealth Report
อื อ ๆๆ
สองพันสิบแปดเนี่ยเขาอ้างว่า
ครับๆ
ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำมากที่สุดในโลก ผมก็เอาคำถามนี้ไปถามท่านรัฐมนตรี มากที่สุดในโลกนะครับเป็นอันดับหนึ่งของหนึ่งร้อยเจ็ดประเทศทั่วโลกผมไปถามท่านรัฐมนตรีว่าเอ๊ะท่านครับ จากผลการศึกษาที่เขาอ้าง ไอ ซี เอส Global Wealth Report เนี่ย
อือ ๆ
มันใช่ไหม ท่านรัฐมนตรีบอกว่าไม่ใช่ท่านบอกว่าตัวเนี้ย คือตัว ซี เอส Global Wealth Report เนี่ยมันมีฐานข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน
อืม
ประเทศหนึ่งร้อยเจ็ดประเทศเนี่ยมีฐานข้อมูลที่ครบถ้วนแค่สามสิบห้าประเทศ
อ๋อ อย่างนั้นเอามาเป็นเกณฑ์ไม่ได้
แล้วก็ ไอ้ดัชนีตัวชี้วัดบางอย่างเนี่ยท่านบอกว่าจริงๆแล้วมันต้องไปวัดที่ค่าสัมประสิทธิ์ ความมั่งคั่ง เขาเรียกว่าเป็นค่าจีนี่นะครับเป็นค่าจีนี่เป็นศัพท์เฉพาะของเขานะครับเขาบอกว่าค่าจีนี่ของประเทศไทยเนี่ย มันอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหก เขาบอกว่าของอังกฤษเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสาม ใกล้เคียงกันเขาบอกเราไม่ได้เป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำ
ครับ เบอร์หนึ่ง
มากที่สุดในโลก
ครับ
อันนั้นเป็นข้อข้อข้อโต้แย้งของทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยเราก็ไม่ได้แค่หาข้อพิสูจน์ว่าจะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองอะไรก็ตามเนี่ยแต่เราก็มี fact
ครับ
fact จากสภา พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเขาก็พบว่าอย่างที่ท่านดรท่านพูดบอกว่า
ครับ
คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับครอบครองทรัพย์สิน หกสิบหก
หกสิบ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์ ของทรัพย์สินรวมทั้งประเทศแล้วก็มีคนที่ มี มีรายได้เนี่ยอยู่ต่ำกว่าเส้นแบ่งความยากจนเนี่ยอยู่ถึงสิบสี่ล้านคน
ครับ ครับ
นะครับเส้นแบ่งความยากจนเขาเส้นแบ่งที่ไหนนะครับอันนี้เป็นตัวเลขที่เขาวางไว้นะครับก็คือรายได้
อืมอืม
สามหมื่น บาทต่อปี นะครับต่อคนต่อปีเนี่ยถ้าใคร ถ้าใครได้สูงกว่า สามหมื่น บาทก็ถือว่าคุณก้าวข้ามเส้นแบ่งความยากจนแล้วแต่ถ้าใครต่ำกว่านั้นเนี่ยก็ถือว่าคุณอยู่ในระดับที่เป็นเป็น
ครับ
lower
ครับ ก็ประเด็นตรงนี้ก็ทำให้ไปหาคำตอบนะครับ
นะครับ
แล้วก็มาเป็น
ใช่
อ่า มาตอบได้ว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำมากที่สุดในโลก
ครับ ผมผมก็ไม่ได้ตอบอย่างนั้น ผมไม่ได้ตอบอย่างนั้นเพียงแต่ผมเอาเอาข้อมูลสองทางมามาวิเคราะห์เปรียบเทียบกัน
ครับ
นะครับว่า ข้างหนึ่งบอกว่าเราเหลื่อมล้ำมากที่สุดในโลกแต่ข้างกระทรวงการคลังบอกว่าเราไม่ได้เหลื่อมล้ำมากที่สุดในโลกแต่ว่าผมมีตัวเลขที่เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นก็คือว่า
ครับ ครับ อืม ครับ
เรามีคนยากจนที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนเนี่ย
ครับ
ถึงสิบสี่ล้านคน
นั่นคือ ทางรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้ออกนโยบายตรงนี้แล้วทางกลุ่มผู้ใช้งานเป็นไงบ้างครับการสัมภาษณ์ได้ รับผลสะท้อนอะไรมาบ้างไหมครับ
โจทย์โจทย์งานการศึกษาครั้งนี้เราตั้งโจทย์ไว้สี่ สี่ข้อใหญ่ๆนะครับ
ครับ
ข้อแรกเราต้องการจะหาคำตอบว่าไอ้นโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมันช่วยลดหรือช่วยแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำโดยเฉพาะในทางเศรษฐกิจ
อืม ครับ
ได้หรือไม่อย่างไรแค่ไหน
ครับ
นะครับสองก็คือเราต้องการดูว่ามันมีปัญหาข้อจำกัดอะไรบ้างในการนำนโยบายไปปฏิบัติ
อืมอืมอืม
สามเราต้องการดูว่าแล้วเอานโยบายนี้ไปปฏิบัติเนี่ยมันมีผลกระทบ
อืมอืม
ทั้งเศรษฐกิจภาพรวมทั้งในเรื่องของจุลภาคมหภาคอย่างไรแล้วก็สี่ก็คือเราต้องการ
ครับ ครับ
เผื่อมีแนวทางที่เหมาะสมนะครับจะเสนอแนะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปแก้ไขนะครับนี่คือโจทย์โจทย์สี่ข้อของเรา
อ๋อหมายความว่า ไปศึกษาในภาพเชิงระบบมากกว่า
เราลงไปในพื้นที่ด้วย
ครับ
นะครับ พี่ด็อกเตอร์ก็ลงไปด้วยนะครับตอนนั้นเราลงไปในพื้นที่
ครับ เป็นไงครับลงพื้นที่แล้วได้ เห็นบรรยากาศของคำตอบเรื่องของบัตรสวัสดิการสามารถตอบโจทย์ความเหลื่อมล้ำยังไงบ้าง
ผมว่ามิติที่เห็นเนี่ยมันมันต่างๆกันนะครับเพราะเรา
ครับ
มีสัมภาษณ์ทั้ง ผู้ผู้ใช้บัตร
ครับ
นะครับ ร้านค้าที่รับบัตร
ร้านค้า อ๋อทั้งผู้ใช้กับผู้รับบัตรด้วย
ครับ นะฮะแล้วก็มีสัมภาษณ์
ครับ
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ครับ
คลังจังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้าน
ครับ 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 ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยในในแต่ละมิติที่ที่เราไปคุยเนี่ยนะครับ
อืม
ต้องเรียนว่า ดูแล้วทุกคนก็มีความคุ้นเคยและเข้าใจ
เริ่มคุ้นเคยแล้ว
เริ่มคุ้นเคยครับ
สองสองปีปีที่สามแล้ว
ครับสองปีเนี่ยฮะครับนะฮะแล้วก็ สิ่งที่ เราคิดว่าเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งคือการเข้าถึงเทคโนโลยี
ครับ
นะครับ เพราะคนใช้ได้ต้อง
อืม
สี่จี ต้องต้องต้องใช้มือถือเป็นต้อง
ครับ
access ได้
แสดงว่า timing ในการ เอ่อ เอ่อ ประชาชนในการเข้าถึงบวกกับช่วงเวลาของไอทีมีพัฒนาการเนี่ย มันทำให้
ทำคือมันก็บังคับให้คนเข้าถึงเทคโนโลยีไปในตัว
อืม ครับ
นะฮะอันเนี้ยผมผมคิดว่าเป็นเป็นจุดที่ดีที่ว่าประเทศไทยจะก้าวสู่
ครับ
สี่จุดศูนย์จริงๆยังไง
ครับ ครับ
นะครับ เพราะว่า Infrastructure ไปถึงเมื่อไหร่นะครับ ความเจริญไปถึงเมื่อไหร่
ครับ
คนก็จะมีเวลมากขึ้น
ครับ
ทันที
ครับ
นะครับ ปัญหาที่เราที่เรามองเห็นคือพื้นที่บางพื้นที่เนี่ยมันเจริญไม่เท่ากัน นะครับ เห็นชัดเลยว่าไอ้พื้นที่ที่เจริญแล้วเนี่ย
ครับ
คนสามารถใช้ระบบพวกนี้ได้คล่องแคล่วมากกว่า
อ๋อ อย่างนั้นพื้นที่ที่ไม่เจริญยังเป็นอุปสรรคอยู่
พื้นที่ ครับ ก็ยังเป็นอุปสรรคอยู่
ยังเป็นอุปสรรคครับ
อ๋อครับ
นะครับรวมถึงการประชาสัมพันธ์
ครับ
นะครับ พอมีสื่อมันก็ประชาสัมพันธ์ง่าย
ครับอืม
นะฮะเนี่ยคือทุกอย่าง มันต่อเป็นจิ๊กซอว์ด้วยกันงั้นการนำพาความเจริญของประเทศสร้างความเจริญ
ครับ ครับ
ให้แต่ละชุมชนแต่ละพื้นที่เนี่ยมีผลมากในการทำให้ประชาชนเข้าถึงพวกสวัสดิการต่างๆของรัฐครับ
ครับ ผมฟังดูเหมือนว่าวันนี้เนี่ย เอ่อ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยตอบโจทย์เรื่องของเศรษฐกิจ
ครับ
แล้วก็บัตรทองบัตร สามสิบ บาทก็ตอบโจทย์เรื่องของคุณภาพชีวิตสาธารณสุข ถ้ากับวันนี้ประเทศไทยก็
ครับ
มี สอง บัตรที่มาลดความเหลื่อมล้ำ แล้วจากผลของการศึกษาเนี่ย เอ่อ มีแนวทางในการที่จะนำเสนอกี่มิติบ้างไหมครับ
ผลผลการศึกษาอย่างที่ผมได้เรียนไปว่าเรามีเรามีโจทย์งานวิจัยนี้อยู่สี่ข้อนะครับเราก็พยายามจะตอบโจทย์ในแต่ละข้อข้อแรกเราถามว่าถามตัวเองนะครับว่า
ครับ ครับสี่ข้อ ครับ ครับ ครับ
ไอ้โครงการนี้มันช่วยลดความเหลื่อมล้ำได้แค่ไหนนะครับ สิ่งที่เราค้นพบก็คือว่า ทั้งจากการเก็บข้อมูลชาวบ้านสี่ร้อยคนทั้งจากการไปสัมภาษณ์ไปทำโฟกัสกลุ่มต่างๆเหล่านี้เราก็พบว่ามันลดได้บ้างแต่ไม่มากนะครับ
ครับ ครับครับ เป็น มีจัดเป็นเปอร์เซ็นต์ไหมครับ
เพราะว่า
ลดได้มากน้อย
เงิน เงินเดี๋ยวผมมีตัวเลขชี้ให้เห็นบอกว่าเงินที่เราโครงการนี้ให้กับชาวบ้านไปเนี่ยนะครับสองร้อยบาทสำหรับคนที่มีรายได้ สูงกว่า สามหมื่น บาท
ครับ
นะครับ แล้วก็ มันมีถึงสองร้อยถึงสามร้อยบาทเนี่ยนะครับมันอยู่ที่รายได้ของเขาเนี่ยนะครับว่า
อืม
ประมาณเดือนหนึ่ง นะครับจะได้แค่สองถึงสามร้อยบาทเนี่ย เราพบว่ามันลดได้ลดความเหลื่อมล้ำได้บ้างนะครับ
อืม
มีตัวเลขที่เขาที่เขาเก็บข้อมูลว่า
ครับ
หลังจากที่เอาโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาใช้ตั้งแต่ปี หกสิบ นะครับหนึ่งปีทำให้คนเนี่ยหนึ่งล้านคนก้าวพ้นก้าวพ้นเส้นความยากจน สามหมื่น บาทต่อปี
อืมๆ
หนึ่งล้านคน
โอ้
ผมคิดเป็นตัวเลขคณิตศาสตร์ง่ายๆนะครับเรามีคนยากจนอยู่สิบสี่ล้าน
ครับ
นะครับคนยากจนสิบสี่ล้านถ้าผลงานหนึ่งปีเนี่ยทำให้คนหนึ่งล้านคนก้าวข้ามเส้นความยากจนไปได้เนี่ยสิบสี่ล้านใช้เวลาสิบสี่ปีอันนี้คิดแบบง่ายๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่อยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจนเนี่ยมันมีต่ำกว่าหลายระดับนะครับตั้งแต่ต่ำกว่าประเภทแบบคาบเกี่ยวกันเนี่ยนะครับใกล้เส้นกับต่ำแบบ
ครับ อืม อืม ใกล้ศูนย์
ต่ำต่ำเตี้ยติดดินเลยเนี่ย
หลุดเลย หลุดเลย
ไอ้การที่จะดึงเอาคนที่ต่ำเตี้ยติดดินเนี่ยขึ้นมา ข้ามพ้นเส้นความยากจนเนี่ย
ครับ
ผมว่าบางทีสิบสี่ปีอาจจะทำไม่ได้ดังนั้นโครงการนี้ทำโครงการเดียวไม่สำเร็จ มันต้องทำคู่กับมาตรการอื่นด้วย นะครับ ช่วยได้บ้างแต่ว่ามันก็ช่วยได้ไม่ทั้งหมด
ต้องเพิ่ม
ต้องเพิ่มต้องมีมาตรการอื่นเข้าไปเสริมให้เกิด
มาตรการ ครับ
มีการกระจายรายได้มากยิ่งขึ้น
ก็เรียกว่าเป็นก้าวแรกนับหนึ่ง
ใช่แต่ว่ามันก็มีประโยชน์ตรงที่ว่ามันเป็นการเริ่มต้นของการทำระบบลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อย
อ่านี่คือจุดอ่อนในอดีตเนี่ยการที่ลงทะเบียนเป็น
ใช่
Big Data เนี่ยยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ
ใช่ ใช่ ครับซึ่งตัวนี้เป็นจุดเริ่มต้นแต่ว่ามันยังไม่สมบูรณ์
ครับ
เราจะเห็นเราจะเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากในช่วงโควิดใช่ไหมครับที่มีการที่จะต้องแจกเงินให้กับผู้มีรายได้น้อยเนี่ย
ครับอืม อืมอืมอืม
ไม่รู้จะไปเอาข้อมูลจากฐานไหนก็เอาหลายๆฐานมารวมๆกันเนี่ยผมว่ามันถึงเวลาแล้วที่รัฐ
ครับครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชุดไหนก็ตามเนี่ย
ครับ
ต้องมีการจัดทำทะเบียนผู้มีรายได้น้อยเนี่ย
อืมอืม
ให้สมบูรณ์นะครับและใช้เป็นฐานเดียวกันกับทุกหน่วยงาน
ครับ
นะครับอันนี้อันนี้เป็นประเด็นแรกที่เราค้นพบนะครับ
ครับ
ประเด็นที่สองที่เราค้นพบเนี่ย นะครับในคำถามที่บอกว่ามันมีปัญหาข้อจำกัดไหม เราก็พบว่ามีปัญหาในทางปฏิบัติเกิดขึ้นนะครับอันแรกก็คือเรื่องเกณฑ์เกณฑ์การแบ่งระหว่างคนที่มีสิทธิ์ที่จะเข้าในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างที่ผมบอกว่ามันมีเกณฑ์เรื่องรายได้เรื่องการถือครองทรัพย์สินเรื่องของอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็มีการค้นพบจากการไปถามชาวบ้านไปถามเจ้าที่รัฐด้วยนะครับบอกว่ามันก็มีคนจำนวนหนึ่งเนี่ย
ครับครับ อืม
ไม่น่าจะไม่น่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่ได้
ครับ ครับ
นะครับแต่ได้ซึ่งถามว่ามีตัวเลขไหมเราไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนหรอกว่ามีเท่าไหร่ในสิบเอ็ดล้านคนที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นคนประเภทนี้เท่าไหร่เนี่ยตอบไม่ได้
อืม
แต่เพียงแต่ว่าพอลงไปถามเขาว่ามีหลายคนในพื้นที่ที่เราลงไปเนี่ยเราไปที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับไปหลายอำเภอเนี่ยเราก็พบว่าชาวบ้านตอบมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการแจกจ่ายบัตรไม่ค่อยทั่วถึงมันไม่มีหน่วยงานกลางที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงนะครับถามว่าหน่วยงานไหนจะรับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงกรมส่งเสริมท้องถิ่นหรือเปล่ากรมการปกครองหรือเปล่าหรือ
อืม
คลังจังหวัดหรือเปล่ามันไม่มีหน่วยงานกลางที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงนะครับในแต่ละครั้งในแต่ละปีเนี่ยมีการหมุนเวียนกันไปปีนี้หน่วยงานนี้อีกปีหนึ่งอีกหน่วยงานหนึ่ง
อืม ครับ ครับ อ๋อ ไม่ซ้ำกัน
ก็แล้วแล้วแต่นโยบายของแต่ละจังหวัดนะครับซึ่งตัวนี้ผมว่ามันต้องมันต้องหาหน่วยงานกลางที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงนะครับอันนี้อันนี้ก็
อ๋อ ครับ ประเด็นที่สอง
อีกอันหนึ่งที่พบก็คือว่า บัตรเนี่ยเอาไปใช้กับ กับการซื้อของในร้านค้าที่ลงทะเบียนไว้กับโครงการ ร้านค้ามีน้อยในชุมชนสินค้าอุปโภคบริโภคมีน้อย
อืมอืม อืม
มันไม่ทั่วถึงความจริงมันควรจะใช้ได้กับทุกร้าน
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกหรือซื้อร้านอะไรก็ตามเนี่ยแต่ปรากฏว่าตัวเนี้ยรัฐบาลคงเห็นปัญหาแล้วล่ะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการสะท้อนเข้าไปเขาน่าจะมีการขยายร้านค้ามีการขยายเรื่องสินค้าอุปโภคบริโภค
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือวงเงินที่ให้อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าคนที่มีรายได้เกินกว่า สามหมื่น บาทต่อปีเนี่ยเขาจะให้เดือนละสองร้อยบาท
อืม
ถ้าคนที่ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปีเขาจะให้เดือนละสามร้อยบาท
ครับ
ถามว่าสองร้อยกับสามร้อยเนี่ย มันช่วยเติมอะไรให้ในชีวิตเขาได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยเติมได้บ้างแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่
อืม ๆ
ซึ่งตัวนี้ผมก็มีข้อเสนอแนะด้วยว่าจริงๆเนี่ยควรจะให้เขาสะสมได้
อืมๆอ๋อที่ผ่านมาไม่มีการสะสม
ที่ผ่านมาโครงการนี้ มันสะสมไม่ได้
อ๋อ
คือแต่ละเดือนถ้าคุณใช้ไม่หมดบัตรนี้ก็หมดไป
อือๆ ๆ
นะครับควรจะสะสมได้สักสามเดือนแทนที่เขาจะมีเงินสามร้อยบาทไปใช้ต่อเดือนเนี่ยเขาสะสมสามเดือนก็ได้เก้าร้อยบาทเขาไปซื้อของชิ้นใหญ่ขึ้น
ครับ ครับ
นะครับรวมถึงอาจจะเอาไปชำระหนี้เงินกู้ถ้าเกิดว่าเรามีมีการหาแหล่งทุน
อืม
ที่เหมาะสมที่มีการปลอดดอกเบี้ยหรือดอกเบี้ยต่ำแล้วก็เอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไปใช้หนี้เงินกู้
ครับ อืม
ตัวนั้นก็จะช่วยเสริมตรงนี้ได้
ครับ
อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เราพบแล้วก็มีข้อเสนอแนะประกอบด้วย
ครับ
นะครับอีกอันหนึ่งที่ที่เราพูดถึงก็คือโจทย์ข้อที่สามผลกระทบอ่ะเป็นยังไง
อืม
นะครับโครงการนี้ในปีหกสิบปีแรกเนี่ยใช้เงินประมาณ สี่หมื่น กว่าล้าน
อืม
รวมสามปีเนี่ยใช้เงินไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าล้าน
ครับ
ถามว่าเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าล้านเนี่ยเป็นเงินมากไหมครับสำหรับงบประมาณแผ่นดินทั้งประเทศเนี่ยเป็นเงินมากทีเดียวนะครับถ้าเกิดเราไม่ไม่ไม่มีการวิเคราะห์ถึงประสิทธิภาพประสิทธิผลเนี่ยมันก็เกิดผลกระทบเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนไหมเปลี่ยนได้บ้าง
ครับ บ้าง
นะครับเพราะว่าเขาก็เริ่มมีการใช้บัตรมีการเป็นสังคมที่ไร้เงินสดได้เป็นการสอนให้เขารู้จักใช้เพราะว่าในโลกอนาคตข้างหน้าเนี่ยผมว่ามันต้องก้าวไปสู่ตรงนั้นแหละเป็นสังคมไร้เงินสดมันต้องมี
อื อ ๆๆอือ ๆ ถ้าช่วยเขาปรับ ปรับตัวได้เร็วขึ้น
ใช่ครับแล้วทำให้ธุรกิจร้านค้าในชุมชนเนี่ยขยายตัวเติบโตไหมก็ช่วยได้
อืม
ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็แนวทางในการปรับปรุงแก้ไขอย่างที่บอกในเรื่องของวงเงินต้องมานั่งคิดวิเคราะห์นะครับควรจะมีการสะสมได้ควรจะมีการปรับเรื่องเอ่อการตรวจสอบคุณสมบัติเรื่องหลักเกณฑ์การให้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กับคนต่างๆเหล่านี้เป็นต้นโครงการนี้เป็นโครงการที่ดี
ครับ
แต่ทำโครงการเดี่ยวไม่ได้
อืม
ต้องทำเป็นแพ็กเกจนะครับมันถึงจะส่งผลกระทบได้ครับ
อืม ครับครับ แล้วตัวองค์กร เอ่อ มีเสนอแนะว่า ในเมื่อองค์กรหลักที่จะมารับผิดชอบไม่ ไม่ชัดเจนเนี่ย มันควรจะมีองค์กรอะไรที่น่าจะเป็นองค์กรหลัก เอ่อ เหมือนกับเป็นกระทรวงที่มารับผิดชอบโดยตรงมีไหมครับ
ก็คงไม่ต้องถึงขนาดตั้งเป็นหน่วยงานใหม่นะครับผมว่าใช้หน่วยงานที่มีอยู่เดิมเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้รัฐบาลต้องไปไปดูให้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับครับ อืม ครับ
คลังจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกรมการปกครอง
อืม ครับ
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยเพราะเวลาที่เราไปสัมภาษณ์บางอำเภอเนี่ยเขาใช้หน่วยงานนี้ไปอีกอำเภอหนึ่งใช้อีกหน่วยงานหนึ่งในการไปเก็บข้อมูลชาวบ้านเนี่ยผมว่าต้องให้ชัดนะครับเวลาชาวบ้านเขาติดต่อเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเขาต้องติดต่อกับหน่วยงานไหน
ครับ แม้มาตรฐานมันก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับ
ครับ หมายว่าในเรื่องของไอ้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย ทาง ทางกลุ่มบ้าน เอ่อ ราชดำเนินเนี่ย ลงไปเฉพาะจังหวัดเพชรบุรีใช่ไหม เป็นตัวอย่างนำร่อง
ครับ เราสุ่มลงไปที่เพชรบุรีเพราะว่าเราเลือกว่าเพชรบุรีเนี่ยเป็นเป็นเป็นจังหวัดที่คนมีมีรายได้ปานกลางนะครับมีความเป็นชนบทสูง
ครับ และเป็นเมืองท่องเที่ยวรายได้สูงบางส่วนก็มี
แต่เราไม่ได้ลงไปที่รายได้สูงนะครับครับ
ครับครับ อืม ก็เรียกว่าเป็น ไอ้ ยังไงก็เจอในเรื่องของคำตอบว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็เป็นหนึ่ง แนวทางในการแก้ปัญหาแต่ว่ายังไม่สมบูรณ์
ครับ
ก็เลยได้ข้อเสนอแนะเพื่อที่จะนำเสนอจากคำตอบของบ้านราชดำเนินเพื่อเสนอ
ครับ
ในระดับบนต่อไปครับ
ครับ
ก็ไหนกำลังคุยสนุกเรื่องความเหลื่อมล้ำแน่นอนความเหลื่อมล้ำเนี่ย ถ้าสามารถทำช่องว่างให้หายได้นั่นคือ ประเทศไทยเป็นประเทศที่สมบูรณ์แบบแน่นอน
ครับ
เสียดายนะครับเวลา อยากให้แต่ละท่านฝากถึงท่านผู้ชม ต่อผลงานการหาคำตอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านละหนึ่งนาทีเชิญเลยครับ
ผมเรียนว่า เนื่องจากเราก็มองเห็นแล้วนะครับว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมีประโยชน์ยังไงนะครับก็อยากจะให้ต่อยอดนะครับอย่างที่ทางเราได้นำเสนอว่าทำเป็นแพ็กเกจนะครับพิจารณายังไง ลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำของประชาชนในประเทศนะครับเพื่อสร้างเสถียรภาพ นะฮะของประชาชนของประเทศ กลับเข้าสู่ยุคประเทศไทยรุ่งเรืองต่อไปครับ
ครับเชิญเลยครับ
ครับ
ถึงท่านผู้ชม
ครับขอบคุณครับผมว่า โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับเริ่มตั้งแต่แนวคิดของทางสถาบันพระปกเกล้าแล้วที่ให้นักศึกษาเนี่ยได้ทำงานวิจัยนะครับแล้วก็มีโจทย์ใหญ่คือเรื่องการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำแล้วเราก็ไปดูในมิติของเศรษฐกิจไปดูในเรื่องของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งถือเป็นโครงการเรือธงของรัฐบาลนะครับ มีหลายเรื่องเป็นเรื่องที่ดีหลายเรื่องต้องปรับปรุงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักเกณฑ์การ คุณสมบัติของคนที่จะเข้าโครงการวิธีการในการจัดสรรต่างๆรวมทั้งมันจะต้องหาวิธีการอื่นที่เข้ามาเสริมนะครับผมว่าตัวนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วก็สิ่งที่รัฐบาลต้องเร่งทำนะครับเป็นข้อเสนอหนึ่งในงานวิจัยด้วยคือเรื่องการทำทะเบียน ผู้มีรายได้น้อยนะครับท่านต้องทำให้อย่างเป็นระบบแล้วก็สามารถใช้ทะเบียนนี้เป็นฐานข้อมูลซึ่งสามารถจะใช้ร่วมกันทุกหน่วยงานนะครับเพื่อวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยเวลาที่เกิดปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาโควิดปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยเราสามารถหยิบข้อมูลจากฐานข้อมูลนี้มาใช้ในการบริหารจัดการได้ผมก็เชื่อว่าเป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งของข้อเสนอในงานวิจัยที่จะขอฝากไว้กับผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องด้วยครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็ มีประเด็นที่น่าสนใจจากผลสรุปของงานนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นแนวทางที่จะนำเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะเข้าไปต่อยอดถือว่าเป็นยังไงสินค้าที่ออกมาก็ต้องมีพัฒนาการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่เดินมาถูกทางแต่ว่าพัฒนาการที่จะให้สมบูรณ์มากขึ้นเนี่ยก็ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขซึ่งเชื่อว่า บทบาทของบ้านราชดำเนินที่จะ ไปหาคำตอบและเป็นข้อเสนอแนะก็เป็นแนวทางหนึ่งนะครับที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องฝาก ที่จะนำไปปรับปรุงพัฒนาครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ ท่านทั้งสองเป็นอย่างมากที่มาให้คำตอบจากการลงพื้นที่ว่าบัตรสวัสดิการสามารถตอบโจทย์ต่อความเหลื่อมล้ำ ได้มากน้อยขนาดไหนวันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับยินดีครับ
ครับ ขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
แรงบันดาลใจ จินตนาการ ความคิดที่เป็นเลิศ ต้องมาพร้อมกับความใส่ใจ ยิ่งคิดใหญ่ ยิ่งต้องใส่ใจสิ่งที่เล็กที่สุด เพราะความใส่ใจจะสร้างสิ่งที่มีคุณค่าให้อยู่ตลอดไป นี่คือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์